ปฏิบัติการที่ หนึ่ง การวิเคราะห์ขนาดมวลรวมละเอียดโดยวิธีร่อนผ่านตะแกรง อุปกรณ์ที่ใช้ ตะแกรงร่อนแต่ละเบอร์ ที่ตัก กะละมังพลาสติก แปรงทาสีเอาไว้ทำความสะอาดตะแกรงเบอร์ละเอียด เครื่องชั่งดิจิทัล ถาดอลูมิเนียม เครื่องเขย่าแบบหมุนเหวี่ยง แปรงลวดทองแดง การเตรียมทราย ร่อนทรายผ่านตะแกรงเบอร์สี่ให้ได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมเพื่อนำฝุ่นออกเปิดน้ำท่วมทรายรอประมาณ
กรัม
สามสิบ วินาที เพื่อรอให้ทรายละเอียดตกตะกอน เทน้ำออก ทำซ้ำประมาณ สี่ถึงห้า รอบ ปรับความหนาของทรายที่อยู่ในภายในถาดได้ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร นำเข้าตู้อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบ องศา บวกลบ ห้า องศา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มการทดสอบ นำมวลรวมละเอียดมาแบ่งเป็นสี่ส่วน นำสองจากสี่ที่อยู่ตรงข้ามมาใช้สำหรับเป็นตัวอย่างในการทดลองเพื่อให้ได้สัดส่วนคละที่ดี ทำความสะอาดตะแกรงเพื่อให้ความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด ให้ใช้แปรงที่มีความนุ่มทำความสะอาดตะแกรงเบอร์หนึ่งร้อยและสองร้อย ให้ใช้ตะแกรงลวดทองแดงขัดตะแกรงเบอร์ที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย สุดท้ายให้ใช้เครื่องเป่าลมเป่าเศษที่เหลือออก ชั่งน้ำหนักตะแกรงก่อนการร่อนและบันทึกค่า การร่อนมวลรวมละเอียด ตะแกรงที่ใช้เบอร์สี่ แปด สิบหก สามสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย กระทะทอง นำมวลรวมละเอียดเทผ่านตะแกรงบนสุด จากนั้นปิดให้แน่นตั้งเวลาไว้ สิบห้า นาที หลังจากครบเวลาแล้วให้นำตะแกรงมาชั่งน้ำหนักอีกที เพื่อตรวจสอบว่ามีตัวอย่างค้างบนตะแกรงหรือไม่ แล้วนำไปร่อนต่ออีกหนึ่งนาทีเพื่อตรวจสอบว่ามีตัวอย่างค้างอยู่ชั้นต่างๆ หลังจากครบหนึ่งนาทีให้นำตะแกรงมาชั่งน้ำหนักอีกครั้งเพื่อตรวจสอบว่ามีตัวอย่างค้างบนตะแกรงหรือไม่ หลังการทดสอบให้ทำความสะอาดตะแกรงและบริเวณที่ทดสอบ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ